กันที่ 3 อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นข่าวเด่นประจำวันของเราในคมชัดลึกออนไลน์เนี่ยแหละนะคะ
อืม
ข่าวแรกก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในที่ทำงานแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือพบว่าที่ทำงานเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิด-19 แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยปิดข่าวเงียบเลย ก็คือไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคใช่
อ้าว อา
นี่แหละค่ะ ก็ทำให้เพจ Drama Addict เนี่ย คุณจ่าเนี่ยมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ โดยรายละเอียดเนี่ยก็ระบุว่ามีคนแจ้งเรื่องเข้ามาเยอะมากว่าที่ทำงานเนี่ยเขามีเคสติดเชื้อแล้ว แต่บริษัทกลับเงียบๆไม่บอกเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ไม่ประกาศให้ลูกจ้างรู้ด้วย
อืม
ก็คือเหมือนกับให้ทำงานกันต่อไป
ค่ะ
ไม่มีการปิดบริษัททำความสะอาดกัน2วัน
แย่เลย
วัน2วัน ก็คือเหมือนกับไม่มีการให้ลูกจ้างที่สัมผัสความเสี่ยงสูงเนี่ย
อา
พักงานดูอาการเลย
เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อนร่วมงานที่แบบติดเชื้อโควิดแฝงอยู่เออแบบนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ใช่
ใช่ไปตามอ่านกันต่อได้เนาะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะ
มีเรื่องอะไรอีก
ก็เป็นเรื่องของการเช็คด่วนไทม์ไลน์โซนตลาดผักปรุงรส แล้วก็ตลาดผักต่างประเทศเสี่ยง
อาค่ะ
2 ก็คือเป็นในเรื่องของ กรณีที่มีตลาดนะคะ ตลาดผักต่างประเทศ 2 เนี่ย
อืม
เสี่ยงโควิด
ค่ะ
นี่ก็เป็น
เนาะเป็นอีกหนึ่งเสี่ยงจุดเสี่ยงค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ใช่ จุดเสี่ยงก็คือที่นนทบุรีค่ะ
ที่ไหนคะ อ๋อค่ะ
โดยสสจ.ปทุมธานี แล้วก็นนทบุรีเนี่ยก็ขอให้ประชาชนที่เดินทางไปโซนตลาดผักปรุงรส แล้วก็ตลาดผักต่างประเทศ 2 ในตลาดสี่มุมเมืองตั้งแต่ 20 เมษายนถึง
อืม จ้ะ
10 พฤษภาให้ประเมินความเสี่ยงตรวจหาเชื้อโควิด-19 เพราะว่า
อืม
คนที่เดินทางไปเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ
ด้วย
อาแล้วก็อีกข่าวหนึ่งคือเรื่อง อะไรอะ
อีกข่าวหนึ่งนะ เป็นเรื่องชวนยิ้มค่ะ
ชวนยิ้ม
เป็นเรื่อง
อืม
สบายๆ ก็คือสุดเอ็นดูคุณลุงป่วยนวดขาให้ภรรยาที่มาเฝ้าไข้
อ๋อ
คือ เห็นคลิปนี้แล้วน่ารักมากเลย ก็คือเหมือนกับว่า
เนาะ
คุณลุงกับคุณป้าคู่เนี้ย คือคุณลุงเขาป่วยไม่สบาย อันนี้ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
มานอนโรงบาล
ใช่ แล้วก็มานอนโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วเหมือนคุณป้าเนี่ยเมื่อย
อา
คุณลุงที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยอ่ะ ก็ต้องลงมานวดให้กับคุณป้า
ค่ะ มานวดให้อ๋อมาเฝ้าไข้แล้วอาจจะเมื่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากดูแลเนาะเขาดูแลเราแล้วอุตส่าห์มานอนเฝ้าไข้อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีนะคะอะเป็น3 ข่าวเด่นที่มีคนกดเข้ามาดูเยอะนะคะในคมชัดลึกออนไลน์นะคะก็เข้าไปดูกันได้นะคะมีอีกหลายข่าวที่เราจะอัปเดตกันเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะคะ
ข้างเตียง ใช่ ค่ะ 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 ใช่แล้ว